ถ้าหลังออกกำลังกายคุณไม่ได้รับสารอาหารที่ดีนะ เสียเหงื่อฟรีๆ
อีกอันนึงคนไม่ค่อยรู้พออายุเราเยอะขึ้นนะคะแต่ละปีนะคะ
ค่ะ
เราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะคะ ไปนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเรื่อยๆใครไม่กินโปรตีนนะ ตอนอายุเยอะนะคะ บอกได้เลยนะ กล้ามเนื้อเราหายนะคะ
ค่ะ แล้วจะดีไปกว่านะคะ ถ้าโปรตีนที่เราทานนะ มีสารอาหารอย่างอื่นครบด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็ไม่มีไขมันนะ อย่างตัวที่พวกเราทานนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะ ตัวโปรตีนเชคนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกาย เราก็ทานตัวนี้
ใช่แล้วอยากท้าเลยนะคะว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ ใครลองอันไหนไม่อร่อยท้าให้ลองอันนี้นะคะค่ะ
ใครที่มีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ เก๋อยากแนะนำให้เอาตัวลดบวมตัวนี้ไปทานคู่ด้วยนะคะ เพราะมันจะช่วยขับน้ำขับของเสียขับโซเดียมต่างๆในร่างกายออกมานะคะ ทำให้เรามีรูปร่างที่ดีขึ้นไวมากๆค่ะ
ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ตัวเซตนี้นะ ก็สามารถคลิกลิงก์มาได้เลย